สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง สิบห้า ความจริงที่อยู่เบื้องหลังความเงียบของคนประเภท introvert หรือว่าคนเก็บตัวนะครับ คนที่เป็นพวก introvert มักจะดึงดูดความอยากรู้อยากเห็นของคนอื่น เพราะว่าบุคลิกภายนอกที่มักจะดูเงียบ และก็ดูมีการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งกว่าปกตินะครับ ต่างออกไปจากคนที่ชอบเข้าสังคม คนที่เก็บตัวนั้นดึงพลังงานภายในจากตัวเอง ค้นหาสิ่งที่ปลอบใจและก็แรงบันดาลใจในโลกภายในที่มั่นคงของตัวเองนะครับ แม้ว่าพวกเขาอาจจะดูเข้ากับคนไม่เก่ง หรือว่าดูแล้วเข้าใจยาก แต่ว่าคนเก็บตัวก็มีคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้พวกเขาน่าสนใจแล้วก็มีคุณค่าเมื่อเข้าสังคมนะครับ ความรอบคอบ ความเป็นอิสระและความสามารถในการค้นหาความสุขในความสันโดษ เผยให้เห็นความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับตัวเอง และโลกรอบตัวพวกเขานะครับ ใน อี พี นี้เราจะมาคุยถึงเรื่องลักษณะเด่นๆที่ทำให้คนเก็บตัวหรือว่าคน introvert นั้นมีความแตกต่างอย่างน่าสนใจไม่เหมือนคนทั่วไปนะครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะได้เนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของ อี พี นี้ในรูปแบบของบทความเพื่อที่จะนำไปอ่านทวนซ้ำทางช่องก็ได้จัดทำมาให้แล้วในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ ที่คมชัดอ่านง่ายสบายตา ถ้าต้องการก็แจ้งขอรับได้ฟรีนะครับ รับฟังวิธีการขอได้ที่ตอนจบของคลิปนี้หรือว่าจะอ่านวิธีการขอไฟล์ได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ อะไรทำให้คน introvert แตกต่างจากคนทั่วไป ข้อหนึ่ง คน introvert หรือว่าคนเก็บตัวส่วนใหญ่นั้นเงียบและพอใจอยู่ในโลกของตัวเอง คนเก็บตัวมักจะถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงกับคนอื่น แต่ว่าพฤติกรรมเงียบๆของพวกเขาคือการอยู่กับโลกภายในที่ร่ำรวยด้วยความคิด พวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการใคร่ครวญคิดวิเคราะห์และก็ไตร่ตรองความซับซ้อนของชีวิต แล้วก็บ่มเพาะความรู้สึกลึกซึ้งของการรู้และเข้าใจในตัวเอง การเป็นคนที่ไตร่ตรองได้ลึกซึ้งทำให้พวกคน introvert นั้นสามารถที่จะสร้างความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับตัวเอง แล้วก็โลกรอบตัวพวกเขานะครับ ความเงียบของคน introvert นั้นไม่ใช่การขาดความคิด แต่ว่ามันเป็นสัญญาณบอกถึงการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง เมื่อพวกเขาแบ่งปันความคิดออกไป มันก็มักจะมีความชัดเจนและก็ลึกซึ้งที่ทั้งกระจ่างแจ้ง และก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริง ความสามารถของพวกเขาในการค้นหาความพอใจและการกระตุ้นตัวเองภายในจิตใจของตัวเอง ทำให้คน introvert นั้นมีความยืดหยุ่นในชีวิต แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ในหลากหลายสถานการณ์นะครับ คนเก็บตัวนั้นไม่ได้หลงอยู่แต่ในโลกของพวกเขาเท่านั้น แต่ว่าพวกเขากำลังสำรวจ ทำความเข้าใจ รวบรวมภูมิปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ที่จะยกระดับชีวิตของพวกเขาและชีวิตของคนรอบข้างนะครับ ข้อสอง คุณอาจจะคิดว่าพวกเขาเห็นแก่ตัวหรือว่าเป็นคนหยิ่งแต่ว่าคนเหล่านี้มักจะเขินอายที่จะพูดกับคนอื่น ส่วนถ้าเป็นในเรื่องที่พวกเขาไม่ได้เขินอาย พวกเขาก็อาจจะไม่ชอบเรื่องที่คุยกัน แล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่เหลวไหลไร้สาระนะครับ คน introvert หรือว่าคนเก็บตัวนั้นมักจะถูกรู้สึกว่าเป็นคนที่ห่างเหินหรือว่าเข้าถึงยาก ซึ่งอาจจะถูกเข้าใจผิดไปได้มากขึ้นอีกว่ามันเป็นความเย่อหยิ่งหรือว่าไม่สนใจคนอื่น แต่จริงๆแล้วนี่เป็นการตีความที่ผิดที่เกิดจากความเข้าใจผิดขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับธรรมชาติของคน introvert คนเก็บตัวมักจะไม่ค่อยคุยมาก เพราะว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับระดับความลึกในเรื่องที่พูดคุย มากกว่าความกว้างหรือว่าหลากหลายเกินไป พวกเขาชอบการพูดคุยที่มีความหมายจริงจังแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวชัดเจน มากกว่าการพูดคุยเล็กๆน้อยๆซึ่งพวกเขามักจะคิดว่าน่าเบื่อหรือว่าไม่น่าสนใจ ความรู้สึกเขินอายของพวกเขาไม่ได้บอกว่าพวกเขาเป็นคนอ่อนแอหรือว่าขาดความมั่นใจในตัวเอง แต่เป็นการสะท้อนถึงความเด็ดขาดที่จะรู้สึกพอใจหรือว่ารู้สึกไม่พอใจ ในการมีส่วนร่วมในเรื่องต่างๆอย่างมีเป้าหมายชัดเจน เมื่อพวกเขาเลือกที่จะพูดก็มักจะพูดหลังจากการคิดแล้วก็พิจารณาอย่างถี่ถ้วนก่อนแล้ว ซึ่งทำให้คำพูดของพวกเขามีผลกระทบมากขึ้น การนิ่งหรือว่าเฉยในการพูดคุยไม่ได้เกิดจากการดูถูกดูแคลนคนอื่น แต่ว่ามันเป็นความคิดที่จะรักษาพลังงานเอาไว้เพื่อเรื่องที่สำคัญต่อพวกเขาอย่างแท้จริง การเข้าใจเรื่องนี้เผยให้เห็นภาพอีกด้านหนึ่งก็คือคนเก็บตัวเป็นคนเลือกสรรอย่างรอบคอบและมีความตั้งใจจริง ให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณในเรื่องของการเข้าสังคมนะครับ นั่นหมายความต่อไปอีกว่าเมื่อพวกเขาผูกมิตรหรือว่าคบหากับใครสักคนมันก็เป็นการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งแล้วก็มีความหมายมากกว่าปกตินะครับ ข้อสาม คน introvert นั้นเหมือนเป็นคนลึกลับ คนทั่วไปมักจะไม่สามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวครั้งต่อๆไปของพวกเขาได้ เสน่ห์ของคนเก็บตัวหรือว่า introvert นั้นอยู่ในความลึกลับที่คาดเดาได้ยากของพวกเขา ความคาดเดาไม่ได้และความลึกซึ้งของชีวิตภายในทำให้พวกเขาน่าสนใจสำหรับคนรอบข้าง ต่างจากคนชอบเข้าสังคมหรือว่าสนใจอย่างออกนอกหน้าต่อสิ่งภายนอก ซึ่งมักจะมีความชัดเจนและก็คาดเดาการกระทำได้ง่ายกว่า คนเก็บตัวจะเก็บความคิดและก็แผนการเอาไว้อย่างมิดชิดกับตัวเอง ความคาดเดาไม่ได้นี้ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะพวกเขาชอบเล่นเกมแห่งความลับอะไรทั้งนั้น แต่ว่ามันเป็นผลตามธรรมชาติของการมักที่จะครุ่นคิด คน introvert ไม่แสวงหาการยอมรับ ไม่ต้องการจะเป็นที่สนใจจากคนอื่นอยู่เสมอ ซึ่งช่วยให้พวกเขามักจะทำอะไรๆได้อย่างเป็นตัวของตัวเอง และไม่มีข้อจำกัดจากความคาดหวังภายนอก ความเป็นอิสระและความเสรีทำให้การกระทำของคน introvert นั้นคาดเดาได้ยาก แล้วก็ดูน่าสนใจกว่าคนทั่วไป ความลึกลับของพวกเขาเป็นผลมาจากความเรียบง่าย ความสันโดษ และความสามารถในการค้นหาความสำเร็จจากภายในตัวเอง ธรรมชาติที่สมบูรณ์ทุกอย่างในตัวเองนี้ หมายความว่าพวกเขาจะเปิดเผยตัวเองอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่สเปะสปะหรือว่าโฉงฉาง ทำให้เกิดบรรยากาศที่ดูน่าสนใจจนอาจจะกลายเป็นเหมือนคนลึกลับ ที่ทำให้คนอื่นอยากรู้อยากเห็นและมีส่วนร่วมกับพวกเขา ความสามารถของคน introvert ในการสร้างความประหลาดใจและน่าสนใจนั้น เกิดจากความคิดที่ลึกซึ้งและวิธีการมีส่วนร่วมกับโลกที่แปลกแหวกแนวนะครับ ข้อ สี่ คน introvert จะดีที่สุดเมื่อพวกเขาตกลงใจที่จะเข้าสังคม พวกเขาคือคนที่จะทำให้สภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยความสนุกสนานและมีอารมณ์ขันสูง เมื่อคน introvert เลือกที่จะเข้าสังคม พวกเขาก็จะนำพลังที่มีเอกลักษณ์และสดชื่นมาสู่สังคมนั้น แม้ว่าโดยทั่วไปแล้วพวกเขาจะดูเงียบเฉย แต่พอถึงเวลาที่สนุกพวกเขาก็อาจจะเป็นสีสันของงานปาร์ตี้ก็ได้ ถ้าพวกเขารู้สึกสบายใจและชอบมันนะครับ อารมณ์ขันของพวกเขามักจะเฉียบคมและมีไหวพริบ มันเป็นผลมาจากทักษะการสังเกตที่เฉียบแหลม และธรรมชาติของการไตร่ตรองหลายชั้น พวกเขาสามารถที่จะเติมเต็มความสนุกสนานและเสียงหัวเราะเข้าไปในกลุ่มคน ด้วยความคิดเห็นที่คาดไม่ถึงและก็ลึกซึ้งคมคาย ความสามารถในการผสมผสานความลึกเข้ากับอารมณ์ขันทำให้คน introvert นั้นกลมกลืนและสนุกสนานมาก คน introvert มักจะเป็นผู้ฟังที่ยอดเยี่ยม และสิ่งนี้ทำให้พวกเขามักจะเชื่อมโยงกับคนอื่นได้ในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อพวกเขาเข้าสังคม พวกเขาก็ทำด้วยความตั้งใจและจริงใจ ทำให้การปรากฏตัวของพวกเขานั้นทั้งน่าจดจำและก็มีพลังน่าสนใจเป็นพิเศษ การมีส่วนร่วมแบบเลือกอย่างดีแล้วของพวก introvert หมายความว่าเมื่อพวกเขาคิดและก็ตกลงใจว่าจะพาตัวเองไปอยู่กับคนอื่น พวกเขาก็จะนำตัวตนอย่างเต็มที่ไปสู่สังคมนั้น พวกเขาทำให้เกิดบรรยากาศที่กระตุ้นทั้งสติปัญญาและจิตใจที่เบิกบานอย่างสนุกสนาน การผสมผสานระหว่างความรอบคอบและอารมณ์ขันที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้คน introvert เป็นที่ชื่นชอบต้องการเป็นอย่างมากในวงสนทนาหรือว่าการเข้าสังคมนะครับ ข้อ ห้า คน introvert มักจะเล่นคำเชิงประชดประชันเหน็บแนมได้เก่ง คนที่เก็บตัวหรือว่า introvert มักจะเก่งเรื่องการหักมุมคำพูดแบบประชดประชันหรือว่าพูดเสียดสีในทางบวกเพื่อความสนุกสนาน แต่ไม่ได้ทำร้ายใครโดยตรง พวกเขามองว่ามันเป็นเครื่องมือสำหรับทั้งอารมณ์ขันและความเข้าใจที่ดีขึ้น ทักษะการสังเกตที่เฉียบแหลมและธรรมชาติที่คิดรอบคอบทำให้พวกเขามองเห็นโลกด้วยสายตาที่เฉียบคม ซึ่งมักจะจับความแตกต่างเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นมองข้ามไปได้ การรับรู้ที่เฉียบคมนี้แปลเป็นสติปัญญาที่คมคายและชาญฉลาด การพูดเสียดสีของพวกเขามักจะไม่ได้ทำให้เกิดความรู้สึกดูหมิ่นหรือว่าเหยียดหยามคนอื่น แต่เพื่อเปิดเผยความจริงด้วยอารมณ์ขันและคำพูดที่หักมุมแบบที่คนทั่วไปไม่ทันคิด มันเป็นรูปแบบธรรมชาติของการแสดงออกที่ช่วยให้พวกเขามีส่วนร่วมกับโลกตามรูปแบบของพวกเขาเอง ด้วยการผสมผสานความฉลาดเข้ากับความต้องการที่จะทำ พูด คิดอะไรที่มีความหมาย การเหน็บแนมเชิงเสียดสีด้านบวกของพวกเขาก็มักจะเพิ่มความลึกให้กับบุคลิกภาพ ทำให้ทุกครั้งที่พูดคุยหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคน introvert ก็จะได้ทั้งความลึกซึ้งและความสนุกสนานทางสติปัญญานะครับ ข้อ หก คนเก็บตัวต้องใช้เวลาในการจะพบปะผู้คน เพราะว่าพวกเขาคิดมาก่อนค่อนข้างมากแล้วจึงลงมือทำ คน introvert เป็นคนที่มีความตั้งใจและก็รอบคอบในการที่จะมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม ก่อนที่พวกเขาจะเข้าหาใครสักคนหรือว่าจะเริ่มคุยกับใครสักคน พวกเขาจะใช้เวลาในการสังเกตและก็ใคร่ครวญเป็นอย่างมาก การพิจารณาอย่างรอบคอบนี้ทำให้แน่ใจได้ว่าเมื่อพวกเขามีส่วนร่วมกับอะไรหรือว่ากับใครแล้ว ก็จะเป็นไปโดยมีความสนใจและก็มีเป้าหมายที่แท้จริง คน introvert มีพฤติกรรมเข้าสังคมที่ไม่หุนหันพลันแล่น พวกเขาให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่มีความหมายมากกว่าการพูดคุยกันแบบผิวเผินทั่วไป วิธีการนี้อาจจะทำให้พวกเขาดูลังเลหรือว่าช้าก่อนที่จะเริ่มต้น แต่ก็หมายความว่าความสัมพันธ์ของพวกเขามักจะลึกซึ้งแล้วก็ยั่งยืน แนวโน้มที่จะคิดก่อนทำทำให้พวกเขาเข้าใจและก็เชื่อมโยงกับคนอื่นในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น การตั้งใจที่ว่านี้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ถึงความเคารพต่อเวลาของตัวเองแล้วก็เวลาของคนอื่น การรอจนกว่าพวกเขาจะรู้สึกพร้อม คน introvert จะทำให้การปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนั้นแน่วแน่และก็จริงใจ สร้างความผูกพันที่สร้างขึ้นจากความไว้วางใจและความเข้าใจซึ่งกันและกัน การรอบคอบในการเข้าสังคมทำให้การเชื่อมต่อกับผู้คนของคน introvert นั้นสมบูรณ์ยิ่งขึ้นและคุ้มค่ากับเวลาและพลังงานที่ใช้ไปมากขึ้นนะครับ ข้อ เจ็ด ถ้าเลือกได้คน introvert ต้องการอยู่คนเดียวเสมอ พวกเขาชอบใช้เวลากับตัวเอง สำหรับคนเก็บตัวหรือว่าคน introvert แล้ว ความสันโดษหรือว่าการใช้เวลาอยู่คนเดียว ไม่ได้เป็นเพียงความชอบเท่านั้น แต่ว่ามันคือสิ่งจำเป็นเลยทีเดียว พวกเขาพบกับความสงบและก็ได้พลังงานกลับคืนมาในการอยู่กับตัวเอง อยู่ห่างไกลจากปฏิสัมพันธ์ทางสังคมที่สับสนและก็วุ่นวาย เวลาที่ได้อยู่คนเดียวทำให้พวกเขาได้ชาร์จแบตเตอรี่ทั้งจิตใจและก็อารมณ์ทำให้พวกเขามีพลังในการใช้ชีวิตต่อไป พวกคนเก็บตัวใช้เวลากับตัวเองเพื่อทบทวนความคิด การเติบโตของตัวเองและหาความคิดสร้างสรรค์ พวกเขาสบายใจกับตัวเอง พวกเขาพบกับความสมหวังในการอยู่คนเดียว ในขณะที่คนทั่วไปถ้าอยู่คนเดียวก็จะรู้สึกเหงา การชอบทำตัวเองให้อยู่กับความสันโดษมักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นพฤติกรรมไม่สนใจสังคม แต่แท้จริงแล้วมันเป็นสัญญาณบอกถึงความพอใจแบบง่ายๆ และความแข็งแกร่งภายในของพวกเขา คน introvert ให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณในเรื่องปฏิสัมพันธ์ทางสังคม เวลาที่อยู่ลำพังช่วยให้พวกเขารักษาสมดุลของชีวิตเอาไว้ได้ ด้วยการพอใจอย่างลึกซึ้งเวลาได้อยู่กับความสันโดษ พวกเขาสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นเกี่ยวกับตัวเอง และความปรารถนาของพวกเขา การรู้และเข้าใจในตัวเองนี้ช่วยยกระดับความคิดและชีวิตของพวกเขาทำให้คน introvert มีส่วนร่วมกับโลกตามเงื่อนไขของพวกเขาเอง ความรักในความสันโดษเป็นข้อพิสูจน์ถึงความเป็นอิสระและความเข้าใจในตัวเองของคน introvert นะครับ ข้อ แปด แทนที่จะออกไปเที่ยวกับเพื่อน คน introvert ชอบอ่านหนังสือกับกาแฟสักแก้วมากกว่า คน introvert จะได้รับการปลอบใจและความสุขจากกิจกรรมที่ทำคนเดียวมากกว่า อย่างเช่นการอ่านหนังสือ พวกเขาหามุมที่เงียบสงบ มีหนังสือดีๆสักเล่ม และกาแฟสักแก้ว ก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการใช้เวลาของพวกเขา การเป็นแบบนี้ไม่ใช่การปฏิเสธการมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมนะครับ แต่ว่าเป็นวิธีการสะท้อนถึงความต้องการลึกๆ และการใคร่ครวญของพวกเขา หนังสือเป็นประตูสู่โลกและแนวคิดต่างๆ ช่วยให้คนเก็บตัวสามารถมีส่วนร่วมกับความคิดและเรื่องราวซับซ้อนได้ตามต้องการ การอ่านช่วยกระตุ้นจิตใจและก็เป็นรูปแบบหนึ่งของมิตรภาพ ผ่านตัวละครและก็เรื่องราวที่พวกเขาเผชิญ กาแฟช่วยเพิ่มความรื่นรมย์ เป็นกิจวัตรแห่งการปลอบประโลมใจที่ช่วยเพิ่มความรู้สึกสงบ สำหรับคน introvert งานอดิเรกที่ดูแล้วเหมือนเป็นคนโดดเดี่ยวในสายตาของคนทั่วไปแบบนี้ เป็นวิธีที่สงบและก็ผ่อนคลาย เติมพลังทางจิต เป็นโลกแห่งการพักผ่อนส่วนตัว ที่ช่วยให้พวกเขาหลีกหนีจากความวุ่นวายจากความต้องการทางสังคมนะครับ แล้วก็ดำดิ่งสู่โลกแห่งความคิดและจินตนาการ การชอบอยู่คนเดียวกับกิจกรรมง่ายๆ อย่างเช่นการอ่านหนังสือ เน้นย้ำถึงธรรมชาติของการชอบครุ่นคิด และความรักต่อประสบการณ์ชีวิตที่รอบคอบ ใคร่ครวญ และมีคุณค่า ข้อ เก้า คน introvert มักจะเป็นคนรักธรรมชาติ ธรรมชาติคือสิ่งที่เชื่อมโยงพวกเขาเข้าด้วยกัน ธรรมชาติมักจะเป็นสถานที่พิเศษในใจของคนเก็บตัวจำนวนมาก ความเงียบสงบและความสวยงามของสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติเป็นฉากหลังที่สมบูรณ์แบบสำหรับธรรมชาติที่สะท้อน เป็นฉากหลังที่สมบูรณ์แบบสำหรับธรรมชาติที่ชอบครุ่นคิด ไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่นในสวนสาธารณะ เดินป่าบนภูเขา หรือเพียงแค่นั่งใช้ความคิดอยู่ริมลำธารอันเงียบสงบ คนเก็บตัวค้นพบสิ่งปลอบใจและก็แรงบันดาลใจในโลกธรรมชาติ ธรรมชาติช่วยคน introvert ให้ผ่อนคลายจากการถูกกระตุ้นมากเกินไปของชีวิตสมัยใหม่ ช่วยให้พวกเขาเชื่อมต่อกับตัวเองและโลกในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น เสียงนก เสียงใบไม้ที่ส่งเสียงกรอบแกรบและท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ สร้างความรู้สึกสงบและความน่าเกรงขามที่รับกันพอดีกับความสงบภายในของพวกเขา การเชื่อมโยงกับธรรมชาติช่วยให้คนเก็บตัวได้เติมพลังและค้นหาความสมดุล ทำให้เกิดความรู้สึกอิสระและพวกเขาสามารถที่จะคิด ฝันและก็เป็นอยู่อย่างเรียบง่ายได้ ความรักในธรรมชาติของพวกเขาสะท้อนถึงความปรารถนาที่เรียบง่ายและไม่สลับซับซ้อน และความจริงแท้ ด้วยการค้นหาความงามในโลกรอบตัวพวกเขา ความใกล้ชิดกับโลกธรรมชาติ มันช่วยหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณและเพิ่มความสุขอย่างลึกซึ้งให้กับคน introvert นะครับ ข้อ สิบ คน introvert ไม่สนใจว่าผู้คนหรือสังคมจะคิดอย่างไรกับตัวเอง พวกเขาทำสิ่งต่างๆ ด้วยความมั่นใจอย่างเต็มที่ คนเก็บตัวมักจะมีความมั่นใจเงียบๆ ซึ่งช่วยให้พวกเขาไล่ตามความสนใจและเป้าหมายของตัวเองได้ โดยไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลจากความคาดหวังทางสังคม โดยทั่วไปแล้วพวกเขาจะสนใจการซื่อสัตย์ต่อตัวเองมากกว่าการคอยหาการรับรองจากภายนอก ความเป็นอิสระเสรีเป็นจุดแข็งที่ทำให้คน introvert นั้นเดินตามเส้นทางของตัวเอง และตัดสินใจตามค่านิยมและความปรารถนาของตัวเองได้ คนเก็บตัวจะไม่ถูกกดดันหรือว่าครอบงำได้ง่ายๆจากอิทธิพลจากแนวโน้มหรือว่าแรงกดดันจากคนรอบข้าง แต่พวกเขาจะให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์และความถูกต้องของตัวเองแทน ความมั่นใจในตัวเองนี้มาจากการใคร่ครวญอย่างลึกซึ้งเข้าใจความต้องการและก็แรงบันดาลใจของตัวเอง พวกเขามีความรู้สึกที่ชัดเจนว่าตัวเองเป็นใครและต้องการอะไร ซึ่งทำให้คน introvert มีความกล้าที่จะทำอะไรๆอย่างมั่นใจแม้ว่าพวกเขาจะเผชิญกับคำวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าความเข้าใจผิดก็ตาม ความสามารถในการมุ่งความสนใจไปที่เป้าหมายแล้วก็ค่านิยมของตัวเองโดยไม่สนใจความคิดเห็นจากภายนอกเป็นคุณสมบัติที่ทรงพลังช่วยให้พวกเขามีชีวิตที่เป็นตัวของตัวเองเต็มไปด้วยจุดมุ่งหมายและความสมหวังในตัวเองนะครับ ข้อ สิบเอ็ด คน introvert มักจะไม่พึ่งพาคนอื่นพวกเขามักจะจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองคนเดียว คนเก็บตัวหรือว่าคน introvert มักจะแสดงความรู้สึกเป็นอิสระและการพึ่งพาตัวเองเป็นอย่างมาก พวกเขาชอบที่จะจัดการกับงานและความท้าทายด้วยตัวเอง มีความพอใจที่สามารถจัดการชีวิตตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นมากนัก ความเป็นอิสระนี้เกิดจากธรรมชาติของการเป็นคนที่มักจะไตร่ตรองใคร่ครวญที่ทำให้พวกเขามีทักษะในการคิดอย่างมีวิจารณญาณและแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นอิสระ พวกเขาเชี่ยวชาญในการจัดระเบียบความคิดและบริหารทรัพยากรความคิด ช่วยให้พวกเขาสามารถเอาชนะได้ทั้งในด้านส่วนตัวและด้านอาชีพด้วยความมั่นใจและความสามารถ การพึ่งพาตัวเองยังหมายความว่าพวกเขามีแนวโน้มที่จะสร้างภาระให้กับคนอื่นน้อยลงด้วยความต้องการของพวกเขาสร้างความรู้สึกของความยืดหยุ่นและความน่าเชื่อถือแม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกดีกับการสนับสนุนจากคนอื่นในเวลาที่จำเป็นแต่ว่าคน introvert มักจะประสบความสำเร็จจากการเสริมอำนาจที่มาจากการรู้ว่าพวกเขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ การไม่หวังจะพึ่งพาคนอื่นไม่ใช่สัญญาณบอกว่าพวกเขาโดดเดี่ยวแต่ว่ามันเป็นข้อพิสูจน์ถึงความเข้มแข็งและความสามารถจากภายในของพวกเขา ลักษณะแบบนี้ทำให้พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีและเป็นเพื่อนร่วมงานที่เชื่อถือได้ที่สามารถไว้วางใจในด้านการจัดการความรับผิดชอบด้วยความขยันหมั่นเพียรและความเอาใจใส่นะครับ ข้อ สิบสอง คน introvert มักจะไม่ชอบการพูดคุยแบบสัพเพเหระคุยพอเป็นพิธีถ้าพวกเขาจะพูดพวกเขาอาจจะพูดมากหรือไม่ก็ไม่พูดเลย คนเก็บตัวมักจะไม่ชอบการพูดคุยนิดๆหน่อยๆแบบผิวเผิน ส่วนมากพวกเขาเลือกที่จะมีส่วนร่วมในการคุยที่ลึกซึ้งและก็มีความหมายแทน พวกเขามักจะพบว่าการคุยทั่วๆไปสั้นๆแบบสบายๆนั้นเป็นเรื่องที่ไม่น่าสนใจและบางครั้งก็ทำให้เหนื่อยเปล่าเสียด้วยซ้ำเมื่อคนเก็บตัวเลือกที่จะพูดพวกเขาก็มักจะเจาะลึกหัวข้อที่มีความสำคัญพูดข้อมูลที่ลึกและก็มีมุมมองที่รอบคอบลึกซึ้งการมีนิสัยชอบการพูดคุยเรื่องสำคัญช่วยให้พวกเขาเชื่อมต่อกับคนอื่นได้ดีในระดับที่ลึกขึ้นสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจและก็มีผลกระทบมากขึ้น ในการโต้ตอบกับคนอื่นคน introvert จะให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณเน้นความเข้าใจทั้งตัวเองและคนที่พวกเขาคุยด้วยมากกว่าที่จะคุยเรื่อยๆแค่ฆ่าเวลาหรือว่าคุยให้ผ่านๆไป เมื่อคนเก็บตัวเลือกที่จะคุย พวกเขาทำด้วยความตั้งใจและความสนใจอย่างเต็มที่ ซึ่งมักจะส่งผลให้เกิดการสนทนาที่เข้มข้นและก็มีความชัดเจน ซึ่งจะสร้างความประทับใจได้ยาวนาน แนวโน้มที่จะหลีกเลี่ยงการพูดคุยเล็กน้อย และจะคุยแบบมีความหมายมากขึ้นเท่านั้น บอกถึงความชอบในความถูกต้องและความลึกซึ้งในการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม มันทำให้การสื่อสารของพวกคน introvert นั้นมีจุดมุ่งหมายและมีคุณค่าทั้งเพื่อตัวเองและคนที่พวกเขาคุยด้วยนะครับ ข้อ สิบสาม คน introvert ไม่เคยตั้งใจทำร้ายใครโดยเจตนา พวกเขารู้ดีว่ามันแย่แค่ไหน คนที่เก็บตัวมักจะเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจและก็มีน้ำใจโดยธรรมชาติ พวกเขาพยายามคิดอย่างรอบคอบเพื่อหลีกเลี่ยงการทำร้ายคนอื่น การชอบไตร่ตรองที่เป็นธรรมชาติของพวกเขาช่วยให้คน introvert เข้าใจอารมณ์ของตัวเองอย่างลึกซึ้ง ซึ่งในทางกลับกันก็ทำให้พวกเขาไวต่อความรู้สึกของคนรอบข้าง พวกเขาระมัดระวังคำพูดและการกระทำมากกว่าคนทั่วไป พยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะไม่สร้างความเจ็บปวดทางอารมณ์ให้คนอื่น ความเห็นอกเห็นใจคนอื่นนี้เกิดจากประสบการณ์ของพวกเขาเองที่มีความเปราะบาง การรู้และเข้าใจว่าคำพูดหรือการกระทำที่ทำไปโดยไม่คิดให้ดีเสียก่อน สร้างความเจ็บปวดอย่างลึกซึ้งเพียงใด คนเก็บตัวมักจะคิดก่อนที่จะพูด พิจารณาถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากคำพูดของพวกเขา วิธีการสื่อสารที่รอบคอบ ช่วยให้พวกเขาใช้ชีวิตในสังคมด้วยความกรุณาและความเคารพ ความเห็นอกเห็นใจและการคิดถึงคนอื่น ทำให้พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดี และมีความเห็นอกเห็นใจ ไว้วางใจได้ว่าจะให้การสนับสนุนเสมอ โดยไม่สร้างความลำบากใจให้กับคนอื่น ข้อ สิบสี่ คน introvert เป็นคนใจดี สุภาพ และซื่อสัตย์ พวกเขาไม่ชอบทำให้ใครวุ่นวายเลย คนเก็บตัวมักจะมีลักษณะพิเศษคือมีน้ำใจ สุภาพเรียบร้อย และก็ซื่อสัตย์ พวกเขาให้ความสำคัญกับความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติต่อคนอื่นด้วยความเคารพและยุติธรรม ธรรมชาติของการคิดอย่างสงบ ทำให้พวกเขาถ่อมตัว ไม่คิดที่จะโอ้อวดหรือว่าเรียกร้องความสนใจ ความสุภาพเรียบร้อยนี้ทำให้พวกเขาเป็นคนที่ไม่สร้างความอึดอัดให้คนอื่น และจริงใจในการคบหากับคนอื่น นอกจากนี้คนเก็บตัวมักจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ให้ความสำคัญกับความจริงใจและความโปร่งใส พวกเขาชอบการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา และไม่ชอบอย่างยิ่งที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมกับการนินทาหรือว่าพูดจาดูหมิ่นคนอื่น วิธีการที่พวกเขาใช้ชีวิต มีพื้นฐานอยู่บนความเชื่อในการปฏิบัติต่อคนอื่นในแบบเดียวกับที่พวกเขาต้องการได้รับการปฏิบัติจากคนอื่น ความจริงใจที่จะมีความเมตตาและความซื่อสัตย์จะทำให้คนทั่วไปรู้สึกปลอดภัยเมื่อคบหาสมาคมหรือว่าเป็นมิตรกับคนที่เป็น introvert นะครับ ด้วยการหลีกเลี่ยงการพูดคุยเชิงลบ และก็มุ่งเน้นไปที่การสื่อสารด้านบวกและสร้างสรรค์ คนเก็บตัวก็มักจะมีส่วนสร้างสังคมที่น่าอยู่ และก็ไม่หวาดระแวงกัน นิสัยที่มีจริยธรรมและก็มีน้ำใจของคนเก็บตัว มักจะเป็นแนวทางที่ดีให้คนอื่นทำตาม คน introvert มักจะแสดงให้เห็นถึงพลังของความเมตตาและความซื่อสัตย์ในการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและมีความหมาย ข้อ สิบห้า คน introvert เป็นผู้ใหญ่อยู่เสมอ พวกเขาให้คำแนะนำที่ดีที่สุดแก่ผู้คน คนเก็บตัวมักจะถูกมองว่าเป็นผู้ใหญ่และฉลาด เป็นคุณสมบัติที่ทำให้คนอื่นมักจะต้องการคำแนะนำและการชี้แนะจากพวกเขาเสมอ นิสัยที่คิดอะไรอย่างไตร่ตรอง ช่วยให้พวกเขาสามารถวิเคราะห์มุมต่างๆ และคิดอย่างลึกซึ้งต่อสถานการณ์ก่อนที่จะเสนอความคิดเห็นออกไป วุฒิภาวะนี้เกิดจากนิสัยชอบคิดใคร่ครวญและความสามารถในการเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเอง พวกเขาสามารถให้คำแนะนำที่เอาไปใช้ได้จริง และรอบคอบด้วยเหตุผลและความเข้าใจ คนเก็บตัวไม่เร่งรีบในการด่วนตัดสินหรือว่าด่วนสรุป แต่พวกเขามักใช้เวลาทำความเข้าใจความสลับซับซ้อนของสถานการณ์ก่อน การพิจารณาอย่างรอบคอบทำให้แน่ใจได้ว่าคำแนะนำของคน introvert ไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์เท่านั้น แต่ว่ายังแสดงถึงความเข้าใจคนอื่นด้วย ผู้คนเชื่อใจคน introvert ก็เพราะว่าคำแนะนำของพวกเขามักจะมาจากความจริงใจและรอบคอบ ความสามารถของพวกเขาในการรับฟังอย่างตั้งใจและให้คำแนะนำที่ลึกซึ้งทำให้คน introvert มักจะเป็นเพื่อนและเป็นที่ปรึกษาที่ทรงคุณค่า ด้วยการให้คำแนะนำที่ใช้ได้จริงและเป็นผู้ใหญ่ คน introvert ช่วยให้คนอื่นจัดการกับความท้าทายของชีวิตได้อย่างชัดเจนและมั่นใจ ทำให้คน introvert มีชื่อเสียงในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาที่ชาญฉลาดและเชื่อถือได้เสมอนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และอย่าลืมให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ และคุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อหาพอดแคสต์ของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัด แล้วก็อยากจะอ่านสคริปต์ที่ใช้ทำคลิปของช่องนี้นะครับ ในรูปแบบของไฟล์ PDF หรือว่า Ebook นะครับ ก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF หรือว่า Ebook ได้ฟรีนะครับ โดยแต่ละท่านสามารถขอสคริปต์ PDF ได้สูงสุดถึง สาม EP นะครับ จากทั้งหมดซึ่งมีตอนนี้มากกว่า สามร้อยยี่สิบ EP แล้วนะครับ จะเป็น EP ไหนก็ได้ในช่องนี้ คลิปสั้นคลิปยาวก็สามารถเลือกได้ทุก EP นะครับ โดยการแอดไลน์ at unlimited mindset นะครับ มีแอดด้วยนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อหรือหมายเลข EP ที่คุณต้องการขอสคริปต์ไปอ่านได้เลยนะครับ ผมจะส่งให้คุณแบบฟรีๆ โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอด แต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะให้กำลังใจและสนับสนุนช่องไปพร้อมๆกับการอ่านสคริปต์ PDF e-book ของทุก EP ในช่องนี้ให้ครบทุกคลิปนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกสมัครเป็นสมาชิกของช่องนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเดือนละ หนึ่งร้อย บาท จะลงไฟล์ PDF ที่เป็นสคริปต์ของทุกคลิปหลังจากที่ลงคลิปแล้ว การเป็นสมาชิกจะยกเลิกหรือไม่ต่ออายุเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็วิธีที่สอง ถ้าอยากให้กำลังใจช่องแบบเหมารายปี เพื่อที่จะอ่านสคริปต์ PDF และ Ebook ของคลิปทุกคลิปนะครับ ก็จะมีเป็นแบบเหมาจ่าย ห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ อัปเดตไฟล์ PDF และก็ Ebook ให้ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่เช่นกันนะครับ สมัครเป็นสมาชิกรายปีนะครับ สามารถสมัครได้ทาง ไลน์ at unlimited mindset นะครับ แจ้งความประสงค์มานะครับ แล้วก็ทีมงานจะบอกรายละเอียดให้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ